ดิสก์ อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลที่มีใช้งานในปัจจุบันมีมากมายหลายประเภท เช่น ดิสก์แม่เหล็ก เทป แม่เหล็ก แต่ที่นิยมใช้กันทั่วไปคือ ดิสก์แม่เหล็ก ตัวอย่างเช่น ฮาร์ดดิสก์ ฟลอปปี้ดิสก์ เป็นต้น เหตุผลที่สำคัญที่นิยมใช้ดิสก์ในการจัดเก็บข้อมูล คือการเข้าถึงข้อมูลในดิสก์สามารถทำได้รวดเร็วกว่าอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลประเภทอื่น โครงสร้างของดิสก์ การจัดการโครงสร้างของดิสก์มีดังนี้ หนึ่ง แท็ก เป็นการแบ่งดิสก์ออกเป็นวงๆ แต่ละวงเรียกว่าแท็ก โดยจะเริ่มที่แท็กศูนย์ สอง sector เป็นการแบ่งแท็กออกเป็นส่วนๆ หากมองดูแล้วจะเหมือนเป็นการแบ่งดิสก์ออกเป็นส่วนๆ โดยใช้เส้นผ่านศูนย์กลาง สำหรับในดิสก์แบบอ่อนจะมีการแบ่ง sector เป็น แปดถึงสามสิบสอง sector ตามแต่ชนิดแผ่น แต่ในดิสก์แบบแข็งอาจมีการแบ่งเป็นหลายร้อย sector ก็ได้ โดยเริ่มที่ sector ศูนย์ แต่เนื่องจากความกว้างของ sector ด้านนอกจะกว้างกว่าด้านใน ดังนั้นบางครั้งจะมีการแบ่ง sector อยู่ในส่วนนอกอีกครั้งเพื่อให้มีขนาดที่เหมาะสม สาม ไซลินเดอร์ เนื่องจากดิสก์แบบแข็งประกอบด้วยดิสก์หลายแผ่นเรียงซ้อนกัน เราจะเรียกแท็กและ sector ของดิสก์แต่ละแผ่นตรงกันที่ว่าไซลินเดอร์ และนี่คือรูปแสดงประเภทของอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลและโครงสร้างของดิสก์ การจัดการเนื้อที่บนดิสก์ เป็นการจัดการว่าเนื้อที่แต่ละส่วนบนดิสก์นั้นถูกนำมาใช้อะไรบ้าง ซึ่งการจัดการเนื้อที่บนดิสก์สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง การจัดระเบียบดิสก์ สอง บูตบล็อก สาม บล็อกเสีย การจัดระเบียบดิสก์ ก่อนที่ดิสก์จะสามารถนำมาใช้จัดเก็บข้อมูลได้ จะต้องนำมาจัดโครงสร้างเพื่อใช้ตัวควบคุมดิสก์ สามารถอ่านและเขียนได้ กระบวนการนี้เรียกว่า การจัดระเบียบระดับต่ำ หรือการจัดระเบียบทางกายภาพ ปัจจุบันนี้ดิสก์ส่วนใหญ่มีการจัดระเบียบระดับต่ำมาจากโรงงานผู้ผลิตแล้ว เพื่อให้ดิสก์สามารถจัดเก็บข้อมูลได้ ระบบปฏิบัติการจะต้องบันทึกโครงสร้างข้อมูลลงไปบนดิสก์ด้วย ซึ่งการบันทึกโครงสร้างข้อมูลแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนคือ หนึ่ง ทำการแบ่งดิสก์ออกเป็นส่วนๆ แต่ละส่วนประกอบด้วยหลายไซลินเดอร์ สอง ทำการจัดระเบียบเชิงตรรกะ เรียกอีกอย่างว่าการจัดทำระบบแฟ้มข้อมูล เป็นการสร้างโครงสร้างของระบบไฟล์ลงในแต่ละพาร์ติชัน Boot Block เมื่อทำการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกครั้ง จะต้องมีการโหลดโปรแกรมระบบปฏิบัติการก่อนทุกครั้ง เครื่องคอมพิวเตอร์จึงสามารถทำงานได้ ในการเรียกใช้ระบบปฏิบัติการจำเป็นต้องมีโปรแกรม Bootstrap เครื่องคอมพิวเตอร์จะค้นหาโปรแกรม Bootstrap ใน kernel ก่อน แล้วจึงโหลดมาไว้ในหน่วยความจำ จากนั้นจึงเริ่มเรียกใช้ระบบปฏิบัติการ โดยปกติแล้วโปรแกรม Bootstrap จะเก็บไว้ใน ROM ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้ หากต้องการเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยน ROM ใหม่ ดังนั้นต่อมาจึงได้มีการพัฒนาให้มีการเขียน Bootstrap ไว้ในดิสก์เพื่อง่ายในการแก้ไข โดยจะเขียนไว้ใน partition ที่เรียกว่า Boot Block ซึ่งดิสก์มีขนาด Boot Block จะสามารถทำการบูตเครื่องได้เร็วกว่า Boot Disk หรือ System Disk บล็อกเสีย กรณีที่มีพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งในดิสก์เสีย ระบบการจัดการดิสก์จะทำเครื่องหมายพิเศษไว้ เพื่อห้ามไม่ให้มีการใช้ข้อมูลในพื้นที่ส่วนนั้น เพราะถ้าใช้พื้นที่นั้นเก็บข้อมูลจะทำให้ข้อมูลเสียหายได้ โดยปกติแล้ว ถ้ามีพื้นที่ใดเสียหาย และไม่มีข้อมูลบรรจุอยู่ ระบบจะให้ข้ามการทำงานในส่วนนั้นไป แต่ถ้ามีข้อมูลบรรจุอยู่ ระบบจะทำการกู้ข้อมูลกลับคืนมา แล้วนำข้อมูลที่กู้ได้ไปเก็บไว้ในพื้นที่ส่วนอื่น และให้ข้ามการทำงานในพื้นที่ส่วนที่เสีย